เปิดความลับขันทิเบตทำไมหลายคนบอกว่านี่แหละคือเสียงแห่งจักรวาลดูคำตอบในคลิปนี้ครับ ซึ่งขันทิเบตจะทำมาจากเหล็กผสมทองเหลืองหน้าตาแบบนี้เลยครับ จุดเริ่มต้นของขันทิเบตก็เกิดมาจากพระสงฆ์ทิเบตเขาจะใช้ขันนี้ในการสร้างเสียงนะครับเพื่อทำสมาธิในการสวดมนต์ครับ ซึ่งเสียงจากขันทิเบตก็จะมีเอกลักษณ์มีความกังวานนะครับ หลายคนพอได้ยินก็รู้สึกว่าเหมือนตกอยู่ในภวังค์ไปเลยครับ เวลาใช้งานก็จะต้องเอาไม้เคาะรอบตัวขันนะครับเขาก็จะมีเสียงที่เป็นคลื่นความถี่ออกมาครับ โดยคลื่นความถี่ของเขาก็จะไปช่วยปรับสมดุลอารมณ์แล้วก็คลื่นสมองของเราในช่วงต่างๆด้วยครับ เวลาเราได้ยินก็จะรู้สึกเหมือนกับสงบมีสมาธินะครับ เหมือนกับนั่งฟังเสียงอยู่ตรงใจกลางจักรวาลยังไงอย่างนั้นเลยครับ โดยเฉพาะคนที่เป็นโรคแพนิคนอนไม่หลับซึมเศร้า พอได้ยินเสียงจากขันทิเบตก็จะรู้สึกดีขึ้นทันทีเลยครับ ก็เลยเป็นที่มาของฉายาขันทิเบตเสียงแห่งจักรวาลนั่นเองครับ เราลองไปฟังเสียงจากขันทิเบตกันครับ